สีม่วง สีม่วง ก็สวย สีโอรส ก็สวย สีดำมีเยอะแล้ว ตัดออกไป สีนี้ก็สวย ถ้าให้ตัดสินใจอ่าสี ไหนๆก็หวานๆหน่อยเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ ราคาเท่าไหร่ครับ
พันห้าร้อย
พันห้าร้อยบาท โอเคครับ เอาตัวนี้เลยครับ หวังว่าคงจะพอใจ งานดีเลย โอเค ขอบคุณมาก ยังไม่รู้ตัวนะครับ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว จืบ ไข่เบิง
สงสัย ยังเก็บ
ตุ๊กตาใหญ่อ่ะไข่เบิง
ก็ไม่ได้อ่อน
อ่ะไข่เบิงไข่เบิง
อยากกันเลย
Happy New Year ของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้นะครับ อาจจะ มีไม่มาก แต่ว่าเรามีน้อย เอ้ย อาจจะมีไม่มาก แต่เรามีทุกปี อ่ะ เอานี่
ซื้อตุ๊กตาให้กูซื้อเกิดให้กูดีกว่าบ่
โอ้ย
โอ้โห มีหลายชั้น
ก็คือ
มีอีกกล่องหนึงอีกบ่ เอามีดป้าอายออกมา
ได้อะไร อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่ต้องแม่ ลูกมันโตโตเบาหนังแม่เท่าแล้วแม่ลูกมา หนีแม่ไม่หลายชั้นหนีแม่ไม่หลายชั้น เช่ายังกูอยากได้ดอก เอา ตรงอยากได้ไม่หลายชั้น
มาแล้วบอกว่ามันนึงหันก็ว่ามันก็เอามันจะเอาให้ไปนี่ละ
รับจบมาใส่เลย เอากันราคาสองสามร้อย
เย็บแม่มาไปเอามีดให้แม่บ่ดีกว่าบอก
รอลุ้นนะครับ หน้าคุณจะได้ของขวัญปีใหม่
บอก ไม่บอก ไม่ต้องหรอกกิ๊บไม่เป็นยากแกหรอกแก
โดนๆจึงมีเถื่อของขวัญปีใหม่
คุณรู้สึกยังไงเมื่อคุณแกะกล่องไม่ได้
ไงเนาะ ไม่เพื่อกูได้กินเป็นเนาะเอาแก จับทุกคน
หาใจ
อีกอันหนึ่งนะครับ
ปฏิหอดแบบบ้าน เบอร์เน่ เกิบ อ้วนอ้วนแม่มาเมื่อย
คุณจงยิ้มหุ่ม คุณจงยิ้มหุ่มไว้
กองแต่ว่ากูเด้อกูจะขาย ว่าแบบนี้พลาดแม่
ผ่านไปสามกล่องแล้วนะครับ
ลองเข่าตีน
เรา
ปาก
นะครับโอ้โห
กระเป๋า ทีมนะแม่ผู้เช้านี่ ทีมนะแม่
เปิดดู คุณ
อ้าว
เฮ้ยเปิดข้างในเอ้ย
กินนะแม่แม่มึงกูจะเอานี่
มีเงินข้างในผมไม่เปิด
จักบาทนี่
ถามราคา
กระเป๋า
ตาย
มูลค่ามูลค่าในนี้หมื่นกว่าบาท
มีดอก
เอา
ว่าระดับป๋าแล้วหมื่นกว่าเท่านั้น
โอ้ยขอกินเด้อจักสูตรเด้อหมื่นกว่าเลยเด้อเอาละ
ขายบ่เป็นบาท
เอามากูจะไข
เอาแล้วแล้วของแบรนด์
มันการอะไรเพื่อกูจะไข อยากเห็น
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เอาเงินอยู่ใน
อะอะไรนะครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอา
ยังนี่
นี่คือป้ายยี่ห้อกระเป๋านะครับ
ไปหากระเป๋ากูจะยกเงินออกมาสิล่ะกูจะเห็น
อะไรครับเนี่ยในกระเป๋าเนี่ย
เอามากูนับ
แบงค์ร้อย เอาหลดจ้ะ
หัวเฉยฮานี่
บ้าน เป็นไป
ก็มาถิ่มมองทาง
แบ่งมาใกล้ก็แบ่งยี่สิบอยู่
โอ้โหเต็มกำเลยนะครับ
มันเป็นไปร้อยเอาเงินขายของมาหลวงไม่เอานะ
โอ้ยมึงเสริมบอกเป็นแท้
อะไรของเก็บ เสียเอาแบงค์เศร้ามันบ่มี
แลกแลกทั่วทีบบ่มี
เก็บไปแหลกธนาคารเลย
ยามึงนิสัยบดีเด้อ
เก็บไปซื้อน้ำหอม
ถ้าแลกแบงค์ใหม่
จะบาท
มัน มันจะได้ แบงค์ที่บางๆ
เอาดีดี เดี๋ยวว่ากระเป๋าดีกว่าเงินน่ะ
กระเป๋าหนักว่าเงินหนึ่ง
เอ้ยน้อง ขอแน่ชุดหนึ่ง
มันละหอดอีหยัง
สองร้อยกับชุดหนึ่งมันไกล
โอ้มันได้อยู่แล้วอันนั้นนะ
เออ
อ่า
อ่านับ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 
คือ
บอกมันสิโยนเขาทาง
คือตอนนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วจะนับเงินอย่างเดียวครับ
โอ้ยกูมาถึงโยนออกข้างทาง
อ่าเดี๋ยวขอขอถามก่อนครับด่าผัวทั้งวันนี่เป็นไงครับสนุกไหมครับ
เฮ้ยมันสิรู้สิตายไม่ได้เงิน
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไปหาแลกแบงค์ยี่สิบมีให้อยู่แล้ว
แบบนี้ต้องจัดเสาสองเลขสอง
มึงแน่ เพิ่นจกไปหน่อยกูขออันขอเงินน้ำเพิ่นอันขอเงินน้ำเว้นเจ็ดสิบบาทเพิ่นจกไปหน่อยกูกลัวกูบ่เอา
เอามันกับบุมีแบ่งแบ่งเจ็ดสิบนอนกีบ
เออมึงมีแล้วเดี๋ยวนี้มึงมีแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยวนี้กูเห็นแล้ว บ่กูอยากได้เจ็ดสิบคนตรงเนาะกูบ่อยากได้หลาย
สวัสดีคนชมแปดคนนะครับ
กับเจ้าของของ
ได้ได้อะไรครับได้อะไรครับหยิบให้ดูหน่อยครับได้อะไรบ้าง
เนาะ
เอากระเป๋านี่
ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่
กระเป๋านี่เขาก็ฮู้จักยี่ห้อราคาเท่า
กระเป๋าบ่เอาไข่เอื่อยเด้อ
ตัวนี้
ไหร่
Chanel ของแท้นะครับ กระเป๋า Chanel ของแท้ ตั้งใจจะซื้อใบละสี่ห้าพันให้แต่ว่าทั้งร้านเขาบอกว่าแพงสุดมีแค่พันห้า
ไปแม่ไม่ผ่านอ่ะ เอ้ย
หัวเนาะ
เจ้าเจ้าหลุดแล้วนะ
เออ
ทั้งร้านมีแค่นี้ครับเขาบอกทั้งร้านมีแค่นี้ก็เลย
ไม่มาเด้อบ่ ได้ของ
ก็เลยทำยังไงให้กระเป๋าได้เป็นใบละหมื่น เราก็เลยเอาเงินเขา ในกระเป๋าอีกหมื่นหนึ่ง
ดูนั่นถือว่าปัญหาเซฟ
ไม่ต้องนับครับ
บาท
เงินในนั้นหมื่นหนึ่งพอดีครับไม่มีเกินสักบาท ก็บอกแล้วช่วงนี้ป๋าจน
จนเนาะมึงจนที่นี่มึงเห็นเนี่ยมันเป็นหมื่น กระเป๋าอีกพันหา
ขายขายของออนไลน์บ่ได้ให้เมียจักบาท
เบย ปีนี้ออนไลน์ให้เกือบแสนแล้วนะครับ
เออปากเป็นบอกโอ้กูหลาย
เฉพาะออนไลน์เนี่ยคือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับให้เกือบแสน
เลี้ยงมึงอ้วนจนพี่เป็นไขมันแล้วอ่ะ
แมนอุ้ยป้า
เออ
โอ้ย
ต้องเละกูเลย
ก็จะไปหน่อยมึงดีดีหน่อย
เออบัตร บัตรว่ากูถ่วงก็เงินเงินการ
เอ้ย มึงดี ดีตะกี้น่ะ
เนี่ยมึงฉันก็กระโดดไปในการกู
เลี้ยงดีป่ะเนี่ย
คอยเลี้ยงดีมันวะ
หอยเลี้ยงหอยได้เลยนะตอย
อ่านับดูครับนับให้เสร็จครับนับให้เสร็จ
เฮ้ย
ตอนนี้คือไลฟ์สดเอ้ยไลฟ์สดนะนะครับ
หัวกูคือกูเลี้ยงดีเนาะที่จอยลงจอยลง
เพราะเจ้าเลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงเขาหอย
หัวกูเลี้ยงบ่ดี เมียอยากจอยเอาจอยเอา ไก่เลยละไก่ที่ตายละกูนะเมื่อหัวเลี้ยงบ่ดี
อืม
ตายเด้อเบิดเงินเป็นน้ำอ้อย
โอ้ยมันนี่บ่งานมึงเอ้ย
เอาเดือนที่สามทบเลย
แปดทบสิ
วันนี้เป็นหัวละห้าร้อยพ่อ
คือ
อะไรจะเธอ
คือไม่รู้เธอจะนับทำไมรู้งี้แลกแบงค์ยี่สิบมาทั้งหมดดีกว่า
เอาเหรียญไปมันหนัก
นะครับ เออแลกเหรียญมาทั้งหมดดีกว่า
เออเอาเหรียญบาทเด้อมึงเอาเหรียญสิบ
กองละพัน เป๊ะครับผม หมื่นบาท
<laughs> ขาดไหมถ้าขาดยืมหน่อย <laughs> ใส่
ขาดบ่ได้ดอกขาดสองร้อยขึ้นมาให้กูเลย นั่นกระเป๋าหนูบ่ขึ้นเมื่อ ยำทำลาย กินแล้วมากินหมดแล้ว
นับและนับแล้วเร็วๆ
เอา เอา
เสียให้หอมแก้มนี่
เอา
แบ่งเศร้าแบ่งเศร้าก็นับจนหล่น นี่เราเอาเหรียญ
ครบไหมครับ
นี่เราแตกเหรียญบาทมาให้เนาะ
กูบอกอยู่เอาเหรียญบาทธนากระสลึง แต่มันนับอยู่มันคืนอยู่แต่
ตามเพียง
อ้าว
บ่ได้เอาแล้วกูบอกความจริง
อันนี้ครับเงินหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เงินน่ะมันไม่สำคัญ
กระเป๋าเอามา
กระเป๋าอยู่ไหน
ใช่เลยเนาะไม่ได้ว่าเอามากไว้มันก็ถึงต่างห้า
สวยไหมครับสวยไหมครับถามก่อนสวยไหมครับ
ง่ายแล้วเนาะ
เออ
เสียงหวานเลยนะครับ
ได้เลย
เสียงหวานแล้ววันนี้ทั้งวันนะครับทั้งหน้าบูดทั้งโอ้โห
ไอ้มันจมก่อนเน่ก็มันจะเอาเงินเขาลงน่ะ
ไม่เป็นไรอ่า ขอไอ้สักฟอดหนึ่งได้ไหมครับ สักฟอดหนึ่ง
เก็บของใส่พ่อแม่
เฮ้ยมาได้มาได้
ไม่ไม่ได้น้ำเนาะ
เออ
อ้าวรถเป็นคัน
เออ รถทั้งคัน
มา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 
เดี๋ยวใจเด้อผัวไปพวกมัน
บอกเอาอะไรจะเท่าไหร่
เอาอยู่ ขอบคุณค่ะน้อง เออไอ้เอ้ยตี
ปันเจ้ากินเขา อ้าวกูบอกเจ้ากินเขากูกินได้
นี่แม่แม่เขาหลาย
น่า พิมพ์เลยบาทนี้
แม่เขา
ไปมือเจ้าจะมาให้แม่
อีเอ้ย แน่แม่คนหนึ่งเขาเด้อบ่มาต้องมาเด้อ อย่างเดียวเลย
โอ้มันเข้าใจได้ผู้หาย
นะ เราอุ้ย
มือนี้ย่องแล้วมือนี้ย่องแล้ว
การ ที่นอกกันเอาไปยัง
ปีปีหนึ่งย่องอยู่สามเถือ
เฮ้ยมันยาวกาโคตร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 เราคือกระตาที่ทางข้างกูเลยแก้วไม่ใช่ตู้กู
ดีใจบ่ดีใจบ่
ใจแล้วเนาะมักกระเป๋า ก็หัวมัก
ตั้งเด็ก เย้